สวัสดีครับพระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษา ร่วมกันองค์นี้นะฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธาน เป็นลักษณะของพุทธศิลป์ในยุคปลายนะครับ จุดสังเกตของ พระยุคปลายนะฮะ อันดับแรกมองตรงเส้นบังคับพิมพ์หรือเส้นกรอบกระจกนะครับองค์นี้ ด้านขวาพอมองเห็นด้านบนเห็นชัดด้านซ้ายหรือเส้นวาสนาเห็นชัดนะครับ อันดับที่2เราก็ดูตรงการนั่งนะฮะพระยุคปลาย หน้าแข้งซ้ายจะเล็กเป็นสัน แล้วก็ องค์ไหนที่กดพิมพ์ติดชัดๆจะเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะครับ อยู่ตรงหัวเข่าขวา แล้วก็ฐานสิงห์ปลายฐานจะเชิดขึ้นสองด้าน บางพิมพ์ก็แอนตกท้องช้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เส้นของฐานสิงห์จะเล็กกว่ายุคกลางและยุคต้น ส่วนฐานล่างสุดนะฮะส่วนมากฐาน หัวฐานด้านขวาจะตัดเฉียงส่วนด้านซ้ายจะตัดตรงกว่า และก็จะมี ร่องยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐานซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ องค์นี้ที่บอกว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์พระประธาน ก็เพราะว่ามีเส้นแซม ใต้ตักนะครับ องค์นี้พระเกศยาวไปจรดซุ้มนะฮะ ด้านหลังก็เป็นหลังกระดานนะฮะมีร่องรอยของลักเก่าติดอยู่มีรอยแตกทั่วทั้งองค์มีเส้นลักฝังติดตามรอยแตก ส่วนด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะฮะมีรอยแตกทั่วทั้งองค์มีเส้นลักฝังติด อยู่ในรอยแตก องค์นี้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะโอเคนะฮะ สังเกตดูเส้นซุ้มมีการม้วนเข้านะฮะ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาทั่วทั้งองค์ส่วนลักที่ติดอยู่ก็หลุดล่อนออกไป ตามธรรมชาติของความเก่า ด้านข้างนะฮะจะสังเกตว่าขอบมีรอยปริรอยแยกมีรอยสไลด์ของก้อนมวลสาร บ่งบอกว่าพระองค์นี้ถูกตัดขอบด้วยมือนะครับ ด้านในองค์พระงดงามนะฮะ เส้นสายชัดเจน พระรัศมีหรือพระเกศแกะได้อ่อนช้อยนะครับแล้วก็ไปจรดซุ้ม พระศอหรือลำคอค่อนข้างสูงนะฮะพระอุระนูนเด่นซอกแขนลึกนะครับ เราเห็นเส้นชายจีวรตรงนี้นะฮะเราเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะฮะ เส้นแซมใต้ตักก็เห็นชัดนะครับ ร่องยุบตัวเป็นแนวยาวตรงฐานล่างสุดก็เห็นชัดนะครับ ก็ถือว่าพระองค์นี้เป็นพระที่มีความงดงามสมบูรณ์ กดพิมพ์ได้ลึกนะครับ ตอนนี้เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูง เป็นภาพด้านหลังนะฮะจะสังเกตร่องรอยของลักเก่า นะครับ มีดินกำแพงปรากฏอยู่ มีเส้นลักที่ฝังติดอยู่ในเนื้อนะ มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา ปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะฮะ มีก้อนมวลสารสำคัญประเภทหินมงคล ตรงนี้นะครับ มีเศษว่าน เศษลัก มีจุดดำจุดแดงนะฮะมีดินกำแพง มีหินมงคล มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา มีร่องรอยของลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด อันนี้เป็นด้านบนนะฮะ ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของพื้นผิวที่มีปูนงอกขึ้นมาทับนะครับ แต่ก็ยังเห็นมวลสารที่ซ่อนอยู่ข้างในนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกจุดดำจุดแดงของเกสรดอกไม้108ของว่าน108มี ลักษณะของดินกำแพง มีลักษณะของเศษว่างปรากฏให้เราเห็น อันนี้เป็นดินกำแพงนะฮะ 2-3 ก้อนนี้นะครับอันนี้เป็นเศษลัก ภาพนี้เป็นภาพ เส้นซุ้มด้านซ้ายนะครับ เนื้อมีความแกร่ง มีการเซตตัว ด้านนอกซุ้มเราก็เห็นปูนที่งอกขึ้นมาเห็นเนื้อที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มด้านขวานะฮะ ภาพนี้เป็นหัวฐานเขียง ฝั่งขวานะฮะ จะตัดเฉียงเล็กน้อยนะครับ สังเกตดูเนื้อนะฮะมีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ มีลักษณะของเหล็กปรากฏอยู่ด้วยนะฮะ อันนี้เป็นหัวฐานเขียงด้านซ้าย อันนี้เป็นดินกำแพงนะฮะอันนี้เป็น ร่องยุบตัวตรงกลางฐาน อันนี้เป็นหัว ฐานสิงห์ด้านซ้ายนะฮะ เส้นสายก็เป็นธรรมชาติ อันนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวา อันนี้เป็น มวลสารมงคลนะฮะ อันนี้เป็นดินกำแพงอันนี้เป็นเศษลัก พื้นผิวในส่วนที่ต่ำมีปูนงอกขึ้นมาแล้วก็มีความแห้งสนิทบ่งบอกถึงความเก่า ตรงนี้เป็นเส้นใต้ตักนะฮะ ตรงนี้เป็นหัวเข่าซ้ายแล้วก็มีเส้นชายจีวร ซึ่งเส้นชายจีวรจะเป็นตัวบ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ส่วนมีเส้นแซมใต้ตักก็เป็นตัวบ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ พระประธานนะครับ อันนี้เป็นหัวเข่าขวาอันนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย อันนี้เป็นฐานบัวหรือฐานที่สองนะฮะแล้วก็เส้นแซม ใต้ตักจะปรากฏอยู่ตรงนี้นะเชื่อมขึ้นไป วงแขนวางเป็นธรรมชาตินะฮะเนื้อก็มีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ หัวไหล่วางสมดุลนะฮะซอกแขนลึก รักแร้ซ้ายจะบางกว่ารักแร้ขวานะฮะแล้วก็แขนซ้ายจะทิ้งดิ่งทิ้งตรงกว่าแขนขวานะครับ ตรงหน้าอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏมวลสารสำคัญให้เราเห็นนะฮะก็คือก้อนของหินเทานะครับตรงนี้นะครับอันนี้เป็นพวกเศษลักเศษถ่าน มีรอยแตกเก่านะฮะ รอยแตกเก่าก็หมายถึงว่าแตกมานานแล้วแล้วก็ ปูนงอกขึ้นมาเกาะ ทับเส้นลักนะฮะ ทำให้เป็นสีขาวแบบนี้นะครับส่วนแตกใหม่ ก็สีจะเข้มกว่านะครับ ภาพนี้เป็นภาพของ พระรัศมีนะฮะซึ่งยาวมาจรดซุ้ม เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก้อนนี้เป็นก้อนของดินกำแพงนะฮะ พระพักตร์ ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีลักษณะเห็นตุ่มของพระกันด้วยนะฮะ มีดินกำแพงมีเศษลักเศษถ่าน แล้วก็มีจุดสีขาวของผงพระพุทธคุณนะฮะในส่วนที่ลาดเอียงก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตอนนี้เรามาดูองค์พระองค์จริงด้วยกล้องกระขยายสูง ไปพร้อมๆกันเลยนะครับเริ่มจากใบหน้าหรือพระพักตร์ พระศอหรือลำคอค่อนข้างจะสูงนะฮะ การแกะพิมพ์แกะได้งดงามปราณีต ซอกรักแร้ ซอกแขนลึกนะฮะ ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำก็มีปูนงอกขึ้นมาให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ บริเวณหน้าท้องก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตรงนี้มวลสารก็ถือว่าโอเคนะฮะ มีดินสีส้ม อันนี้เป็นหัวเข่าขวาตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย ตรงนี้เป็นหัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร พื้นผิวในพื้นที่ส่วนที่ต่ำแห้งสนิทนะฮะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของความเก่า ฐานสิงห์เล็กคมชัดนะฮะเส้นสายเป็นธรรมชาติ ฐานล่างสุดก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจน บริเวณ ด้านล่างตามขอบ นะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ค่อนข้างจะมากนะฮะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องมาพิจารณา วิเคราะห์นะฮะว่าพระสมเด็จองค์นี้ เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคหรือเปล่า มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนหรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังแล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็มีรอยแตกทั่วทั้งแผ่นหลังนะฮะแล้วก็มีเส้นลักฝังติดอยู่ ลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมดก็ปรากฏให้เราเห็น ตรงนี้มีลักษณะของเหล็ก ปรากฏให้เราเห็นด้วยนะฮะ ก็แสดงว่ามีการผสม เหล็กไหลเหล็กน้ำพี้ลงไป ความเก่าชัดเจนนะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพโอเค สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องมาสังเกตมาพิจารณานะครับ พระสมเด็จองค์ไหนที่ผิวราบเรียบไม่มียับไม่มีย่นไม่มีหลุมไม่มีบ่อ ไม่มีสูงไม่มีต่ำ เส้นสายต่างๆเป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ เราต้องฝึกดูความเก่า ให้เป็นฝึกดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เป็นนะฮะ ส่วนเรื่องตำหนิพิมพ์ทรงเส้นโน้นเส้นนี้ตามที่เราพบเจอมาในอดีต ก็ต้องเลิกใช้แล้วนะฮะเพราะว่า มันเป็นการศึกษาที่ล้าสมัยนะฮะ แล้วก็พระสมเด็จแต่ละองค์ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ไม่เหมือนกัน นะครับ ดังนั้นจะไม่เหมือนกันสักองค์นะฮะ มีแต่คล้ายนะครับ ตอนนี้กำลังหาตำแหน่งที่จะหยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์นะฮะ จะหยดตรงมุมประจำ คือมุมด้านนี้นะฮะ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาลงไปแล้วนะฮะน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนผิวพระนะครับ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆแล้วนะฮะอันนี้เพิ่งหยดไปประมาณ 3-4 วินาทีเองนะฮะ ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่ายุค มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระก็คือปูนเปลือกหอยนะครับ ถ้าเป็นพระสมเด็จที่มีอายุ น้อยหรือเพิ่งสร้าง หรือเป็นพระใหม่ หรือเป็นพระปูนปลาสเตอร์พระเรซินนะครับ เวลาเราหยดน้ำยาลงไปน้ำยาก็ไม่เกาะเป็นเม็ดแบบนี้นะฮะน้ำยาก็จะกระจายไปตามพื้นผิว หายไปเลยนะครับ เมื่อถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เช็ดน้ำยาออกเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะฮะ มาดูความงดงามมาดูธรรมชาติขององค์พระ ที่มีอายุเก่าถึงยุคว่าเป็นอย่างไรนะครับ สังเกตดูเนื้อนะฮะจะมีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นก้อนนะฮะ พื้นผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ ส่วนตรงพื้นคูหานะฮะ เราก็ต้องปรับโฟกัสเล็กน้อยนะฮะ เมื่อปรับโฟกัสเราก็เห็นว่าในเนื้อก็มีมวลสารนะฮะ มีปูนงอกขึ้นมาผิวก็มีความสูงความต่ำนะฮะ ซึ่งเกิดจากปูนที่งอก ถ้าองค์ไหนผิวเรียบนะฮะไม่มีลักษณะที่ ยับย่นสูงต่ำก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า น่าจะเป็นพระใหม่นะครับ มีก้อนมวลสารนะอันนี้เป็นดินกำแพง พระรัศมีหรือพระเกศนะฮะ ยาวไปจรดซุ้ม จุดดำจุดแดงปรากฏให้เราเห็น ค่อนข้างจะเยอะนะครับ การใช้กล้องขยายสูงนะฮะ เราโฟกัส มากไปก็ไม่เห็นอะไรนะฮะก็หมายความว่า ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเป็นอะไรนะครับแต่การโฟกัสในลักษณะแบบนี้เราจะเห็น ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เป็นพระสมเด็จที่มีความงดงาม พุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ มวลสารจัดจ้าน การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพโอเคนะฮะ ก็ถือว่าเป็นพระที่ทรงคุณค่านะฮะ พระลักษณะแบบนี้นะฮะเป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้บูชา ถ้า เอาขึ้นคอสักพักนะฮะเนื้อก็จะเปิดนะครับ เราก็จะเห็นมวลสารต่างๆที่ซ่อนอยู่ในเนื้อ มากขึ้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ